สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะมาจองซื้อหุ้นติดล้อกันแบบสดๆนะครับกับเว็บธนาคารกสิกรไทยด้วยมือถือส่วนลิงก์เว็บของการเข้าจองซื้อหุ้นผมจะเอาไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับซื้อหุ้นติดล้อเปิดจองวันแรกวันที่ 22 เมษายน 2564 เวลา 9 โมงนะครับจนถึงวันสุดท้ายคือวันที่ 26 เมษายน 2564 เวลา 16 นาฬิกาตรงนะครับก่อนที่จะเข้าจองซื้อหุ้นติดล้อผมขอพูดถึงข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับธุรกิจของหุ้นนี้กันสักนิดนะครับโดยข้อมูลจะมาจากหลายแหล่งครับที่บริษัทเงินติดล้อได้ให้ข้อมูลไว้นะครับบริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจมาประมาณ 30 ปีแล้วนะครับและมีการปรับเปลี่ยนธุรกิจให้เข้ากับยุคสมัยหลังจากที่มีสถาบันการเงินเข้ามาถือหุ้นใหญ่นะครับประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนั่นก็คือธนาคารกรุงศรีนะครับบริษัทเงินติดล้อทำธุรกิจอยู่ 2 ประเภทนะครับก็คือ 1. การรับจำนำทะเบียนรถไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถเก๋งรถบรรทุกรถตู้รถบัสรถไถก็รับหมดนะครับขอแค่มีเล่มทะเบียนนะฮะประเภทที่ 2 ก็คือเป็นนายหน้าขายประกันวินาศภัยนะฮะโดยเป็น partner กับบริษัทประกันประมาณ 16 บริษัทนะครับและติดอันดับยอดขาย 1 ใน 5 ของประเทศนะครับลูกค้าสามารถเปรียบเทียบความเหมาะสมได้เลยนะฮะบริษัทเงินติดล้อมีทั้งหมดประมาณ 1,100 สาขานะครับทั่วประเทศและตั้งเป้าจะขยายสาขาให้ได้ 1,500 สาขาในเวลา 2-3 ปีนะฮะรวมถึงการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าด้วยนะฮะและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือบริษัทเงินติดล้อจะออกบัตรกดเงินสดให้กับลูกค้านะครับหลังจากที่บริษัทอนุมัติสินเชื่อรถแล้วโดยวงเงินในบัตรก็จะเท่ากับวงเงินอนุมัติสินเชื่อรถนะครับที่บริษัทอนุมัติให้นะฮะสามารถเบิกได้จากตู้ ATM ของธนาคารต่างๆนะครับมากกว่าน่าจะมากกว่า 4 ถึง 50,000 ตู้นะครับซึ่งมากกว่าสาขาแน่นอนนะครับนี่คือความสะดวกนะครับสุดท้ายการลงทุนมีความเสี่ยงผู้สนใจนะครับควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนให้มากนะครับหากท่านใดที่สงสัยหุ้นนี้ก็สามารถจองซื้อกันได้ตามช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงศรีบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีธนาคารกสิกรไทยสามารถจองซื้อก่อนหรือหลังไม่มีผลอะไรนะครับแต่ต้องอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาที่กำหนดแล้วเขาจะใช้หลักการ small lot first นะครับ เพื่อจัดสรรหุ้นให้นักลงทุนรายย่อยนะครับราคาก็อยู่ในช่วง 34 ถึง 36.5 บาทนะครับจองซื้อขั้นต่ำก็คือ 1,000 หุ้นนะครับแล้วก็ถ้ามันเหลือได้ไงก็คือจัดสรร ทีละร้อยนะครับร้อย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 ไปเรื่อยๆนะครับจนครบทุกคนครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการซื้อมีการจองซื้อกันเข้ามามากจนเกินโควต้านะครับก็จะใช้การสุ่มนะครับใช้การสุ่มให้นะครับแต่หากราคาสรุปสุดท้ายนะครับต่ำกว่า 36.5 บาทนะครับทางตัวแทนจำหน่ายเขาก็จะคืนเงินมาให้เรานะครับเข้าบัญชีธนาคารหรือเช็คแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราเลือกไว้นะฮะโดยเราสามารถตรวจสอบสถานะการจองซื้อตรวจสอบผลการจัดสรรและก็ตรวจสอบสถานะการคืนเงินและจัดส่งใบหุ้นได้จากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะให้ข้อมูลเท่านี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะวัดดวงมากพอสมควรนะครับเพราะว่ามีหลายท่านบอกว่าซื้อหุ้นติดล้อจะกลายเป็นหุ้นติดลบหรือเปล่าเพราะว่าค่า PE มันค่อนข้างสูงมากเลยนะครับถ้าเกิดเทียบกับ ธุรกิจแบบเดียวกันนะครับแล้วก็เข้าตลาดช่วงโควิดด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเรามั่นใจแล้วก็ถ้ามันแย่ขนาดนั้นก็ถือว่าก็ถือกันไปยาวๆแล้วกันนะครับแล้วก็นั่งภาวนาหรือนั่งสวดมนต์ให้บริษัทเติบโตยิ่งๆขึ้นไปแล้วกันนะครับต่อไปเราก็มาเริ่มการจองหุ้นกันเลยนะครับ
เว็บนี้นะครับ ไว้เว็บนะครับ กสิกรนะครับนะครับกสิกร .com/kmyinvest นะครับผมจะมาซื้อกันแบบสดๆนะครับก็คือจะเป็นของกสิกรผมจะซื้อผ่านกสิกรนะครับเมื่อเข้ามาหน้าจอนี้เราก็เอาเริ่มกันเลยนะครับนี่นะครับเราก็เลื่อนลงมาจะขึ้นว่าจองนะครับจองหลักทรัพย์นะฮะนี่คลิกผมกดเลยนะครับขึ้นหน้าตานี้ขึ้นมานะครับผมก็เลือกที่จองซื้อหลักทรัพย์นะฮะจากนั้นก็นี่นะครับอ่านเงื่อนไขระบบอะไรเรียบร้อยนะครับข้อมูลต่างๆนี่นะฮะแล้วก็จากนั้นเราก็กดยอมรับนะฮะแล้วเขาบอกว่าเลือกชำระนะฮะเงินค่าจองผมก็จะเลือกใช้เป็นการชำระผ่าน K Plus นะครับนี่ครับผมเลือก K Plus นะครับเขาบอกว่าหมายเลขประชาชนนะฮะ13 หลักเราก็ใส่ไปนะครับต่อไปก็เบอร์มือถือนะครับที่เราแจ้งไว้กับ K Plus นะครับเขาบอกว่าคุณใช้งาน K Plus นะครับใช้งาน K Plus บนอุปกรณ์ใช่หรือไม่นะครับผมบอกว่าใช่นะครับเขาบอกว่าเราก็บอกว่ายืนยันตัวตนผ่าน K Plus นะครับ กดเลยนะฮะเลือกตกลงเหมือนเดิมนะครับเข้าหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นคุณอนุญาตให้เว็บไซต์นี้เข้าถึง K Plus นะครับนี่ครับยืนยันตัวตนเราก็กดยืนยันตัวเรียบร้อยนะฮะอันนี้เราก็กดมันจะเป็น K My Invest นะครับธนาคารกสิกรก็คือหลักทรัพย์กสิกรนะฮะไปที่ธนาคารกสิกรไทยเพื่อหักเงินนะครับเสร็จปั๊บเราก็กดอนุญาตเลยครับจากนั้นก็จะขึ้นข้อมูลนะครับนี่คือข้อมูล การนำส่งนะครับเพื่อการจองซื้อหลักทรัพย์นะครับจะเป็นข้อมูลของเราทั้งหมดนะครับก็คือถ้าเมื่อเสร็จแล้วเราก็เขาจะบอกว่าที่อยู่ตามบัตรประชาชนอะไรแล้วแต่ที่อยู่ตามที่อยู่ในเคพัทนะครับหรือที่เราให้ไว้กับกสิกรนะครับต่อไปเราก็กดต่อไปนะครับเขาบอกว่ากรุณาเลือกประเทศแหล่งที่มารายได้นะครับ นี่ก็ถึงหน้านี้ก็คือเป็นธนาคารนะครับนี่ครับกรุณาเลือกบัญชีนะครับเราเลือกบัญชีที่เรามีนะครับแล้วเราก็นี่คือข้อมูลนะครับคือการสรุปข้อมูลเมื่อข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้วเราก็กดยืนยันได้เลยนะครับบอกว่าดำเนินการเสร็จสิ้นในการยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยนะฮะเราจะกลับมาที่หน้านี้ต่อนะครับเราก็กดเหมือนเดิมนะครับตกลงและยอมรับนะมาที่ Key Mind Web เหมือนเดิมนะฮะนี่ตกลงและยอมรับเรากดได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการประเมินซึ่งของผมก็อยู่ปานกลางเรากดอันนี้เรื่องครับนี่จะเป็นการลงทุนนะครับความเสี่ยงข้าพเจ้าได้ศึกษาข้อมูลอะไรนี่นะฮะนี่ก็คือเราเลือก3ข้อนะฮะเราก็กดคลิกตกลงยอมรับนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะความเสี่ยงระดับความเสี่ยงของเรานะครับเรากดยอมรับนะครับอันนี้กดติ๊กถูกข้างหน้านี้นะฮะระดับความเสี่ยงบอกว่าความเสี่ยงที่คุณได้รับอันนี้ของผมจะเป็นระดับ5แล้วก็ความเสี่ยงของผลิตภัณฑ์ก็อยู่ที่ระดับ6นะครับตกลงนะครับต่อไปก็ จำนวนหุ้นที่เราต้องการซื้อนะครับบอกว่าขั้นต่ำนะครับคือ 1,000 หุ้นนะครับเขาจะจัดสรรให้เรา 1,000 หุ้นนะแต่ถ้าเกิดมีคนซื้อมากเกินไปเขาก็จะใช้การแรนดอมให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่เกินเราก็จะได้คนละ 1,000 นะครับจัดสรรให้คนละ 1,000 แต่ถ้าเกิดว่าต้องการมากกว่านี้ก็จะเพิ่มทีละ 100 นะครับก็ใช้การที่ว่าเหมือนเดิมก็คือการให้ทยอยให้ไปเรื่อยนะครับให้ทีละร้อยร้อยร้อยจนครบทุกคนนะครับไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเกินยังไงก็เหมือนเดิมก็คือใช้การแรนดอมเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมจะเลือกแค่1,000 เดียวนะครับราคาหุ้นก็อยู่ที่ 34 ถึง 36 นะครับจุด5นะครับเขาก็จะให้เราชำระไว้ที่เรทสูงนะครับก็คือ 36.5 นะครับพันหุ้นก็ 36,500 นะครับเราก็กดอันนี้ก็บอกว่าวิธีรับหุ้นเมื่อได้รับการจัดสรรนะครับมีอยู่ 3 วิธีนะครับอันที่ 1 ก็คือฝากเข้าพอร์ตเรานะครับคนนี้เรามีพอร์ตอยู่แล้วนะครับอันที่ 2 คือฝากเข้าบัญชีศูนย์รับฝากหลักทรัพย์นะครับแล้วก็ 3 ก็คือจัดส่งเป็นใบหุ้นทางไปรษณีย์นะครับกรณีนี้ผมจะเลือกที่อันแรกนะครับมีพอร์ตอยู่แล้วนะครับอันแรก เลือกอันมาเลือกนี้เสร็จปั๊บเราก็เลือกที่ชื่อบริษัทหลักทรัพย์เรานะครับเราก็คือของผมคือกสิกรนะครับผมก็เลือกกสิกรนี่ครับเลือกหลักทรัพย์นี่คือกสิกรนะฮะบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดนะครับแล้วก็เลขบัญชีซื้อขายนะครับ พอดีผมหาหน้ามาเลยนะฮะดูนะครับเขาจะบอกว่าให้ดูจากตัวนี้นะฮะตัวนี้หมด 7 หลักนะครับผมก็จะใส่โอเคนี้นะครับ ลองถัดไปนี่นะครับนี่ครับเลขบัญชีเราก็ยอมรับนะครับอันนี้จะเป็นบริษัทนี่นะครับ 1,000 หุ้นนะครับติ๊กถูกตรงนี้นะครับต่อไปเราก็เสร็จแล้วเราก็กดยอมรับนะครับก็ยืนยันนะครับไฟจราจรนะเราก็เลือกในการยืนยันแล้วก็ยืนยันไปนะครับว่าเราไม่ใช่บอท นี่ก็คือหน้ายืนยันเขาบอกว่ารายการของท่านยังไม่สำเร็จจนกว่าท่านจะชำระบนแอป K Plus ภายใน 10 นาทีนะครับเรากดกลับไปที่หน้าหลักนะครับนี่นะครับโอเคเรียบร้อยทีนี้เราก็ไปที่ K Plus นะครับจะมีการแจ้งเตือนมานะครับนี่นะครับจะขึ้นมาว่า Pay นี่นะครับ Pay Plus นะครับมูลค่า 36,500 นะครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะฮะ เราก็กดชำระเงินได้เลยครับเมื่อกี้สังเกตดูก็คือเราจะกดที่ข้างบนนี้นะครับมันจะขึ้นมานะฮะเราก็ กดชำระเงินได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชำระเราก็ดูนี่ฮะนี่จะขึ้นมาที่นี่นะฮะนี่นะครับเห็นไหมฮะถ้าเราไม่ได้กดที่ข้างบนคู่นี้สามารถมากดที่รูปกระดิ่งได้นะฮะแจ้งเตือนเนี่ยเราก็กดที่ข้างในเลย แบบนี้นะกดชำระเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย นะฮะเราก็กดชำระนะครับ เขาก็จะบอกว่าจองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน KMyInvest เลขที่ใบจองเรียบร้อยเป็นเงิน 36,500 อันนี้นะครับเรียบร้อยเรากด ถ้าเราจะใส่นี่เราใส่อะไรไปก็ได้ครับในคนนี้นี่ผมจะใส่ตรงบันทึกช่วยจำนะฮะจะเป็นบัญชีหุ้นนะครับนี่นะครับผมใส่ไปนะฮะผมใส่บันทึกช่วยจำเป็น ACKS นะครับแล้วก็เป็นเลขที่บัญชีหลักทรัพย์นะหรือหุ้นนั่นเองนะฮะเรากดยืนยันนะครับเรียบร้อยนะครับ นี้ก็คือ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ใบนี้มานะครับก็เท่านี้ครับเราก็กดเข้าไปอ่านเสร็จสิ้นนะครับเราก็เรียบร้อยนะครับก็คือเราก็ถือว่าเสร็จแล้วเราก็พอนะครับออกได้เลย หักเงินเรียบร้อยสลิปเรียบร้อยจบนะครับ นี่ก็จะมีข้อความมาเพียบเลยนะครับข้อความนี้นะเขาจะบอกว่าท่านได้ทำรายการนะครับท่านและชำระค่าจองซื้อติดล้อนะครับนี่นะฮะขึ้นมานะครับนี่นี่นะครับชำระนะเรียบร้อยขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะสอบถามเพิ่มเติมที่นี่ฮะ02แล้วก็8888888นะครับเรียบร้อยนี่ก็เท่ากับเสร็จนะครับเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเท่ากับว่าผมก็ทำให้เพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วนะครับก็จบการนำเสนอนะครับตัดสินใจยังไงก็ศึกษาให้ดีนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับก่อนการลงทุนนะครับอันนี้ผมก็มาวัดดวงอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับผมมาวัดดวงนะฮะเราก็ถือเอาไว้นะฮะเพราะว่าเราดูจากผลประกอบการของในธุรกิจเดียวกันแล้วก็น่าจะมีโอกาสโตไปได้อีกนะครับก็คาดว่าอย่างนั้นนะครับโอเคงั้นแค่นี้ก็ถ้าเพื่อนๆก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สักหน่อยนะครับคือเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ